ที่เรา ทำ swivel นะคะ คลิปนี้เรามาฝึก swivel กันค่ะ กับ 3 เคล็ดลับทำ swivel ให้ชัดเจนนะคะครูเสาสุภชาจิตอารี
สวัสดีค่ะ
ฝึกลีลาศให้คล่องไม่ต้องรอครูฝึกได้ทุกที่ทุกเวลากับครูเสาค่ะ
คลิปนี้
เวลาที่เราดูลีลาศนะคะ เราจะเห็น figure นี้บ่อยๆค่ะ swivel เดี๋ยวเรามาฝึกด้วยกันค่ะ two and three and four one two and three and four เรามาเริ่มจาก เคล็ดลับที่1นะคะ ให้เรายืน กระชับต้นขาคือหนีบต้นขาเราไว้ค่ะ หนีบต้นขานะคะ เรา walk ไปข้างหน้าค่ะ two หนีบต้นขาไว้ค่ะ แล้ว turn and three and four one and เคล็ดลับที่2นะคะ ให้เราทำข้างบนเราให้นิ่งค่ะ เวลาที่เรา ทำ swivel นะคะ โดยการฝึกด้วยการ จับที่เสา ก็คือ partner ของเรานะคะ เราหาเสาหาโต๊ะหรือหาบาร์ก็ได้ค่ะ จับไว้ แล้วเราอย่าลืมเคล็ดลับที่1นะคะ กระชับต้นขาค่ะ แล้ว walk ขึ้นหน้า two and three and four one and two and three and four เคล็ดลับที่3ค่ะ ให้เข่าเราตึงนะคะ ขาที่ยืนตึง ขาที่อยู่ข้างหน้า เป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ ให้เราดึงเหมือนคันธนูค่ะ แล้วเรา walk ไปค่ะ two แล้วก็กด and กดลงมาค่ะ ให้เข่าตึง three and กดลงมาค่ะ ให้เข่าตึง four one แล้วกดให้เข่าตึง two and แล้วกดให้เข่าตึง three and กดให้เข่าตึง four ต้นขา
กระชับ
นะคะโดยการหนีบต้นขาเราให้แน่น 2 ให้บ่าเราช่วงบนเรานิ่งนะคะโดยการเรา จับกับ เสาจับกับ partner เรานี่ partner ค่ะ partner คู่เต้นเรานะคะ เราเริ่ม หนีบต้นขา walk ค่ะ กดลงมาให้ตึง นะคะ 1 หนีบต้นขา 2 ข้างบนนิ่ง 3 กดลงมาเข่าที่ยืนตึง หลังกันไว้นะคะ เข่าสองข้าง walk ไป two and กดให้ตึงนะคะ three and four one and two and three and four การเต้นลีลาศอาศัยการฝึกซ้ำๆทำบ่อยๆค่ะ เรียนรู้แล้วนำไปฝึกเราก็จะเต้นได้อย่างที่เราต้องการค่ะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดรูปกระดิ่ง และคอมเมนต์มาพูดคุย กับครูเสาได้ค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ
คอมเมนต์มาได้นะคะ
บ๊ายบายค่ะ